ชื่ออาจจะดูฟู่ฟ้าหน่อย แต่รับรองทำไม่ยากกับเมนูเพนเน่ไก่ย่างซอสเพสโต้ครับ สวัสดีครับทุกคนได้เวลาอิ่มท้องกับ Sino Cooking Club กับผมออตโต้อาหารจานเส้นนะครับ ความอร่อยอยู่ที่เส้น ผมจะเลือกใช้เส้นคุณภาพดีจากอิตาลี กับนี่เลยครับแอคเนซี่เพนเน่ริกาเต้เบอร์ สิบเก้า ได้เส้นดีๆต่อไปองค์ประกอบในจานก็อร่อยเพิ่มขึ้นแล้วครับ เราก็ใส่เกลือลงไปนะครับผมจะทำการแกะนะครับผมนี่เลยจะมีสติ๊กเกอร์นะครับหลายๆคนอาจจะอยากรู้ว่าถ้าไม่ใช่เส้นเพนเน่ใช้เส้นอื่นได้ไหมจริงๆแล้วก็ได้ครับแต่ถ้าเป็นเส้นเพนเน่จะช่วยจับซอสของเรามากขึ้นเวลาเรานำไปผัดแล้วพอเราทานเข้าไปเนี่ยมันจะอร่อยชุ่มฉ่ำในปากกว่าเส้นอื่นๆครับอันนี้นะครับผมมันก็จะมีเราสามารถม้วนนะครับแล้วก็แปะได้เลยครับผม ครับผมแล้วก็ใช้เวลาต้มเส้นนะครับเป็นเวลาห้านาทีนะครับระหว่างนี้เรามาทำไก่กันดีกว่าครับก็ใช้สันในไก่นะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับแอคเนซี่นะครับเพสโต้นะครับเป็นตัวหมักไก่นะครับเพสโต้ซอสของแอคเนซี่ขวดนี้จริงๆแค่นำมาคลุกกับเส้นก็อร่อยแล้ววันนี้เอามาหมักกับไก่เพื่อทำให้ได้รสชาติและความหอมอร่อยเพิ่มมากขึ้นเขามีทั้งน้ำมันมะกอกอิตาเลียนชีส pine nut และที่โดดเด่นเลยก็คือโหระพาอิตาเลียนแค่เปิดขวดก็หอมมากๆแล้ว พักไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้นะครับเพื่อให้ตัวเพสโต้เนี่ยซึมเข้าตัวเนื้อไก่นะครับผมครบเวลาห้านาทีนะครับแล้วเราก็ตักนำมาพักเลยนะครับผม นี่เราก็จะทำการย่างไก่นะครับผมเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับผมระหว่างเรารอตัวกระทะร้อนนะครับเรามาหั่นผักกันดีกว่าครับผมกระเทียมนะครับผมหยาบๆนะครับมีหอมหัวใหญ่นะครับอันนี้ก็หั่นเล็กๆนะครับเห็ดแชมปิญองนะครับก็จะหั่นในชิ้นเล็กหน่อยนะครับก็มีมะเขือเทศนะครับซึ่งวันนี้ผมจะใช้มะเขือเทศที่เป็นลูกเลยนะครับกระทะเราเริ่มร้อนนะครับเรามาทำการย่างไก่กันดีกว่าครับ เราย่างจนมีสีเหลืองนะครับผมใช้ตัวสันในไก่นะครับเพราะว่าตัวสันในไก่เนี่ยเขาจะมีความชุ่มฉ่ำกว่าตัวที่เป็นอกไก่ธรรมดานะครับผมและอย่างคือเพื่อสุขภาพด้วยครับครับผมตอนนี้นะครับไก่ของเราก็สีสันสวยงามแล้วนะครับผมมาพักไว้ก่อนนะครับผมอันนี้เราจะใช้กระทะเดียวกับที่เราย่างไก่นะครับเพราะว่าจะทำให้ ตัวผักของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมของตัวไก่นะครับผม ทำการผัดเลยนะครับ เติมเพสโต้ลงไปด้วยครับเพื่อเพิ่มกลิ่นและก็รสชาตินะครับ เติมน้ำสต๊อกหน่อยนะครับผมน้ำที่สำหรับรับต้มเส้นนะครับผม พาร์เมซานชีสเล็กน้อยนะครับผมใบโหระพานะครับแล้วก็ใส่ลงไป นำตัวมะเขือเทศขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็จะนำตัวเส้นนะครับที่เราต้มไปนะครับใส่ไปเลยครับ คลุกเคล้าเส้นกับตัวซอสเพสโต้ของเรานะครับ โรยพาร์เมซานชีสนะครับเพื่อเพิ่มรสชาตินะครับเริ่มจัดจานกันดีกว่าครับผมขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะทำการหั่นไก่นะครับ เส้นเพนเน่ของเรานะครับครับผมโอเคแล้วก็มะเขือเทศของเราเลยครับ ใส่ตัวเพสโต้ลงไปเลยนะครับผมตรงนี้ ใบโหระพาเลยครับเด็ดวางเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูเพนเน่ไก่ย่างซอสเพสโต้ครับทำง่ายๆทุกคนสามารถทำตามได้มาชิมกันดีกว่าครับ เส้นเหนียวนุ่มหนึบอร่อยฉ่ำซอสสุดๆ เมนูนี้ได้ทั้งโปรตีนจากเส้นและไก่ และได้ประโยชน์จากน้ำมันมะกอกด้วย เมนูหน้าผมมีอะไรมาฝากอีก ติดตามผมได้ใน Sino Cooking Club ทำได้อร่อยแน่นอน และพบกันครับ